สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ 13 มีนาคม เรามาเริ่มข่าวเช้า chelsea ด้วยข่าวนี้ สิงห์ไม่ง่ายเลยนะ chelsea รวมใจกันสู้ฮาเวิร์ตบัญชาทัพรับนิวคาสเซิลในครั้งนี้ ในรายการการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่าง chelsea ปะทะกับทางนิวคาสเซิลในช่วงวันนี้เวลา 21 นาฬิกาณ สนามแซมฟอร์ดบริดจ์ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier ฟุตบอล HD 1 นะฮะ เรามาดูสภาพความพร้อมของทางฝั่ง chelsea กันก่อนดีกว่าโดยกันนี้ทัพสิงห์คราม chelsea ทีมอันดับที่ 3 ของตารางคะแนน เวลานี้กำลังเจอมรสุมปัญหาเรื่องนอกสนามทว่าฟอร์มการเล่นในสนามยังยอดเยี่ยมอยู่ ลงเตะไป 5 เกมหลังสุดในทุกรายการ ชนะไป 4 แพ้จุดโทษไป 1 เกม ล่าสุดลงเตะในลีกก็บุกไปถล่มนอริสไป 3-1 โดยความพร้อมในการลงฟาดแข้งในเกมนี้ ทีมจะขาดฟูลแบ็กตัวเก่งทั้งสองข้าง โดยทางเบนซิเวล เจ็บยาวไปก่อนหน้านี้ ส่วนในรายของริชเจมส์ก็เพิ่งเดี้ยงไปสดๆร้อนๆ ขณะที่มาร์กอส อารันโซ เซซ่า อาร์เซริโกตา คริสเตียน พูลิซิช และคารามัสซันโอดอย ต้องรอทดสอบความฟิตทั้งหมดในครั้งนี้ ซึ่งเกมนี้โทมัส ทูเคิลกุนซือของทีมจะยังให้ไคส์ฮาวเวิร์ดนะฮะ ที่ฟอร์มกำลังร้อนแรง ลงไปกองหน้าตัวเป้า และก็มีฮาคิมซีเยสกับเมสันเมาส์เป็นตัวรุก แดนกลางนำมาโดยจอร์จินโญ่และก็เอ็นโกโรกองเต้ ขณะที่แนวรับอันโตนิโอ บรูดิเกอร์จะกลับมาลงสนามกันอีกครั้ง หลังจากได้พักในเกมที่แล้วในครั้งนี้ โดยสภาพความพร้อมของทางฝั่งทางนิวคาสเซิลนั้นพลพรรคสาริกาดงจะได้เคยเป็นทีมหนีตกชั้น ตอนนี้ทำอันดับพุ่งขึ้นมาอยู่ในโซนปลอดภัยแล้ว หลังโชว์ฟอร์มได้แบบยอดเยี่ยม ลงเตะไป 5 เกมหลังสุด ชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครเลย เกมล่าสุดก็บุกไปไล่ยิงแซงชนะเซาท์แธมป์ตันแบบสุดเร้าใจ 2-1 ซึ่งสภาพทีมก่อนจะลงทำศึกนัดนี้ ก็ยังเจอปัญหาค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ นักเตะตัวหลักอย่างทางคีแรน คลาร์ก จามาล รูอิช คีแรนชิเปีย เฟเดริโก เฟอร์นันเดส ไอแซค เฮตัน และคารัมวิลสัน ต่างบาดเจ็บกันทั้งหมดเลย ชวดลงสนามอย่างแน่นอนในเกมนี้ ซึ่งคาดกันว่าเอ็ดดี้ฮาวนะฮะกุนซือยอดเยี่ยมประจำเดือนคนล่าสุด จะวางหมากด้วยการส่งคริสวูชเป็นกองหน้าตัวเป้า และขนาบข้างด้วยอันรองแซงมัสซิแมง และก็ไบรอันเฟเชอร์ แดนกลางก็จะมีบรูโน่ กิมาไรกับจอห์นโจเชลวี่เป็นตัวทำเกม ขณะที่แนวรับจะให้จาเมาบรัสเซลจับคู่กับทางแดนเบิร์กในตำแหน่งเซนเตอร์ในครั้งนี้ ส่วนคาดการณ์11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะฮะในค่ำคืนวันนี้ ทางฝั่งทาง chelsea นั้นก็จะมีเอดูอาร์แมนดี้ อันเดรส คริสเตนเซน เจเอโกซิลวา อันโตนิโอ รูดิเกอร์ มารองซา เอ็นโกโรกองเต้ จอร์จินโย มาชิโอ โควาซิช ฮาคิมซีเยส เมสันเมาส์ และก็ไคส์ฮาเวิร์ด ส่วนคาดการณ์11ตัวจริงของทางฝั่งนิวคาสเซิลนั้นก็จะมีมาร์ตินดูบาราฟกา คาเบียล มากินโย ชามาล ราเซส แดนชเบิร์ก แม็กทาร์เก็ต บรูโน่ กิมาไร จอห์นโจ ชารี โชริตัน ไรอัน เฟเชอร์ คริสวูด และก็อันบรองแชงมัสซิแมงนะครับ โดยผลงาน 5 นัดหลังสุดที่เจอกันในครั้งนี้ ทางฝั่ง chelsea ก็จะมีวันที่ 23 เดือน 2 2022 ชนะทางลีด 2-0 วันที่ 28 เดือน 2 2022 แพ้จุดโทษ Liverpool 10-11 วันที่ 3 เดือน 3 2022 ชนะลูตันทาวน์ไป 3-2 วันที่ 5 เดือน 3 2022 ชนะเบิร์นลี่ไป 4-0 และวันที่ 11 เดือน 3 2022 ชนะนอริชซิตี้ไป 3-1 ส่วนทางฝั่ง 5 นัดหลังสุดของทางนิวคาสเซิลนะฮะ งานนี้ก็จะมีวันที่ 13 เดือน 2 ชนะแอสตันวิลล่า 1-0 19 เดือน 2 เสมอเวสต์แฮม 1-1 วันที่ 26 เดือน 2 ชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-0 วันที่ 5 เดือน 3 ชนะไบรตัน 2-1 และวันที่ 11 เดือน 3 ชนะเซาท์แฮมป์ตันไป 2-1 ในครั้งนี้ โดยกันนี้เจ้าถิ่นยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมแม้จะมีปัญหาเกี่ยวกับสถานการณ์ของทีมเกมนี้ได้เล่นในบ้านก็ต้องการที่จะคว้าชัยเพื่อจะปลุกขวัญและกำลังใจให้กับแฟนบอลส่วนทีมเยือนฟอร์มร้อนแรงที่สุดแล้วเดินหน้าคว้าชัยอย่างต่อเนื่องเกมนี้ก็หวังจะมีแต้มกลับออกไปเพื่อความอยู่รอดปลอดภัยในลีก หากมาเปรียบเทียบศักยภาพของทีมโดยรวมตัวนักเตะและก็ฟอร์มการเล่นแล้วยังมองว่า chelsea ค่อนข้างเหนือชั้นกว่าตัวผู้เล่นครบกว่าแถมเกมนี้ยังได้เล่นในบ้านส่วนทางนิวคาสเซิลแม้ว่าที่ผ่านมาจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทว่าบุกมาเล่นเกมนี้ก็ยังเป็นรองเนื่องจากขาดกำลังสำคัญไปค่อนข้างจะเยอะหากบดกันไปเบียดกันมาตลอดทั้งเกมก็ยังมั่นใจในคุณภาพของนักเตะเจ้าถิ่นมากกว่าและสุดท้ายทัพสิงโตสงคราม chelsea ก็น่าจะทุบชนะสาริกาดงไปได้แต่ก็คงต้องออกแรงเหนื่อยพอสมควรในครั้งนี้ โดยผลสกอร์คิดว่า chelsea นั้นจะชนะไปได้ 2-0 ในเกมในค่ำคืนวันนี้อย่างแน่นอนนะ วิกฤตหนักค่ายรถยนต์แดนโสมหั่นสัมพันธ์ chelsea อีกหนึ่งราย โดยฮุนไดนะผมบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ค่ายใหญ่ของเกาหลีใต้ประกาศพักความสัมพันธ์กับทาง chelsea สโมสรดังของพรีเมียร์ลีกจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกเจ้าแล้วนับตั้งแต่เกิดปัญหารัสเซียโจมตียูเครนซึ่งยังไม่มีท่าทีว่าจะยุติลงง่ายๆในครั้งนี้ โดยสิงห์บลูนั้นถูกมรสุมเล่นงานอย่างต่อเนื่องฐานะที่ทีมที่มีโรมันอาบราโมวิชเป็นเจ้าของทีมเนื่องจากมหาเศรษฐีชาวเมืองหมีขาวนั้นถูกมองว่ามีสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับทางวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของประเทศซึ่งออกคำสั่งโจมตียูเครนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ทรีสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อของ chelsea ประกาศพักความสัมพันธ์กับทางแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปก่อนหน้านี้จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ล่าสุดนั้นเมื่อวันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมาบริษัทผู้ผลิตรถยนต์จากแดนกิมจิ ซึ่งทางรัฐบาลของพวกเขานั้นประกาศยืนเคียงข้างยูเครนจนถูกปูตินใส่ชื่อเอาไว้ในประเทศบัญชีดำอีกชาติก็ตัดสินใจแบบเดียวกันกับอีกบริษัท telecom เจ้าของฐานะ partner ของทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ โดยก่อนหน้านี้รัฐบาลอังกฤษออกคำสั่งห้าม chelsea ขายบัตรเข้าชมเกมและห้ามเปิดร้านขายสินค้ามาแล้วเพื่อพยายามปิดกั้นการเพิ่มรายได้เข้ากระเป๋าของอาบราโมวิชซึ่งถูกระบุว่าเป็นน้ำเลี้ยงให้กับการทำสงครามกระทั่งก่อนหน้านั้นที่ฮุนไดจะแถลงพักความสัมพันธ์กับสโมสรเสี่ยหมีก็โดนพรีเมียร์ลีกประกาศปลดออกจากการผู้อำนวยการการสโมสรในวันเดียวกันกันอีกด้วย โดยฮุนไดนับเป็นหนึ่งใน partner ที่แข็งแกร่งที่สุดของเกมฟุตบอลมานานหลายปีและบริษัทเหล่านั้นสนับสนุนกีฬาด้วยดีเสมอมาตลอดระยะเวลาการเป็น partner กับสโมสรฟุตบอล chelsea เราภูมิใจที่ได้สนับสนุนนักเตะแฟนบอลและก็รากฐานของฟุตบอลในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามจากสถานการณ์ในปัจจุบันเราตัดสินใจยุติกิจการทางการตลาดและการสื่อสารกับสโมสรจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ทางนี้ฮุนไดนะครับผมเซ็นสัญญา 5 ปีกับทาง chelsea มาตั้งแต่ปี 2018 เป็นสปอนเซอร์ติดแขนเสื้อชุดแข่งของสโมสรและกับการจ่ายค่าตอบแทนปีละ 10 ล้านปอนด์หรือราวประมาณ 439 ล้านบาทกันเลยทีเดียว เด็ดขาดและชัดเจนพรีเมียร์ลีกสั่งยึดอำนาจบริหาร chelsea จากทางอับราโมวิช โดยทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะสั่งยึดอำนาจการบริหารสโมสร chelsea จากทางโรมันอับราโมวิชในตำแหน่งผู้อำนวยการของสโมสรและก็ส่งผลให้เจ้าตัวนั้นไร้อำนาจในการสั่งการทีม โดยงานที่ทางเดลี่เมลสื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษรายงานมาว่าทางบอร์ดบริหารของพรีเมียร์ลีกได้มีการประชุมหารือกันแล้วและก็เห็นตรงกันว่า จะทำการริบอำนาจการบริหารสโมสร chelsea จากเซมีโรมันอับราโมวิชมหาเศรษฐีชาวรัสเซียผู้เป็นเจ้าของทีมจะไร้ซึ่งบทบาทในสโมสรอย่างแน่นอนอยู่แล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้รัฐบาลอังกฤษได้ออกมายึดทรัพย์สินของโรมันอับราโมวิชที่มีชื่อของเจ้าของในอังกฤษนะฮะซึ่งนั่นกระทบถึงสโมสร chelsea ทันทีโดยสโมสร chelsea ยังสามารถที่จะลงแข่งขันได้ตามปกติทุกอย่างแต่จะไม่สามารถขายตั๋วเข้าชมเกมแฟนบอลตั๋วปีเข้าชมได้ไม่สามารถซื้อขายและก็ต่อสัญญากับนักเตะรวมไปทั้งไม่สามารถขายสินค้าที่ระลึกต่างๆได้อีกด้วย ซึ่งแถลงการจากทีพรีเมียร์ลีกเนี่ยเปิดเผยแล้วว่าภายหลังการคว่ำบาตรจากทางรัฐบาลอังกฤษคณะกรรมการพรีเมียร์ลีกได้สั่งตัดสิทธิ์โรมันอาบราโมวิชตำแหน่งผู้อำนวยการสโมสรฟุตบอล chelsea การตัดสินใจของคณะกรรมการไม่กระทบต่อความสามารถของสโมสรในการฝึกซ้อมและลงเล่นตามโปรแกรมตามกำหนดที่เอาไว้ในเงื่อนไขของใบอนุญาตที่ออกโดยรัฐบาลซึ่งจะหมดอายุในวันที่ 31 พฤษภาคม สาเหตุที่เสี่ยหมีถูกตัดสิทธิ์การเป็นผู้บริหารของสโมสรนอกจากจะเป็นชาวรัสเซียแล้วเจ้าตัวยังเป็นหนึ่งในคนที่สนิทกับทางวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของทางรัสเซียเป็นอย่างมากเลยนะซึ่งมีการรายงานมาว่าเจ้าตัวนั้น มีหุ้นส่วนสำคัญอยู่ในบริษัทที่ผลิตเหล็กขายให้กองทัพรัสเซีย ซึ่งเหล็กตรงนี้ถูกแปรเปลี่ยนไปเป็นรถถังที่ใช้ทำสงครามกับทางชาวยูเครนณเวลานี้นั่นเอง และข่าว chelsea ก็จบเพียงเท่านี้ในช่วงเช้านี้ ก็ฝาก FC ทุกคนติดตามกันต่อไปครับ